ไปไปโอดิโอมาแล้วทุกคน คืออย่างเท่ค่ะวันนี้ ทุกคนดูตัวเลขที่เสื้อนางด้วยนะ <laughs> เอาแล้วบุ๋มผู้ไม่มีการเล่นหวย บุ๋มไม่ได้เล่นหวยไงทุกคน อืม ดูเสื้อนาง วันนี้นะปองมาเป็นกาดด้วยนะ ทุกคนนะปองมาดูแล มาถึงสถานที่อะเนาะนะปองอยู่เชียงใหม่ไงนะปองเป็นคนดูแลไปไปโอดิโอไทยแลนด์ชกรูของเรา วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยหายห่วงเลยนะปองมาดูแล <laughs> พูดไป อืม พี่เบสก็ดูแลดีดี วันนี้นางเก่งมากทุกคนนางเก่งมากแล้วคือแบบว่า น้องเล่นสนุกมาก คือแบบว่าขึ้นใส่ใส่ใส่เลยค่ะ ทุกคน แบบไม่ต้องหายใจเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องหายใจผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม น้องแบบไม่หายใจเลยอะทุกคนขึ้นไปร้องเหมือนอัดอั้นยังไงไม่รู้ อืม เหมือนมีการอัดอั้น สวยออร่ามาก ไฟส่องยิ่งแบบ ยิ่งแบบออร่า ออร่ามากๆ ไปไปโอดิโอ คือแบบผ่องมาก แล้วแดกับตองนี่ไม่ได้เลยปายกับตองเนี่ย ชอบแกล้ง ชอบแกล้งตองปายอ่ะ อืม อะไรก็แบบดูดูดูนางทำกับตอง ชอบแกล้งไง คือแบบว่าสไตล์แบบว่า ตองกับพี่เจี๊ยบอ่ะจะชอบถ่าย <laughs> เพราะว่าด้วยพวกเราทีมหน้าจอตองกับพี่เจี๊ยบก็บริการเต็มที่อยากให้เห็นทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ย อืม น้องก็แกล้งอะค่ะ น้องน่ารัก สนุกมากบอกเลย คืนนี้สนุกมาก
ว่า ได้ยินมาแล้ว
เป็นไงเท่ปะมาเร็วแบบไม่ได้นัดหมายนะ นี่ป๊อปคอร์นมาเลยสวัสดีครับไอ้ตอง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 ตลอดเลยนะไอ้ตอง ป๊ายปายโอริโอ้และพี่ๆออเดอร์ลัสสวัสดีครับ มองบนท้องฟ้าคืนที่มีแสงดาวพรางผ่าน มองบนดวงจันทร์มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ ออกตามหา มาเนิ่นนานอาจเพราะมันในโลกนี้ ไม่มี ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือมันในโลกนี้ บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด ช่วยกัน อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนตั้งใจในละสอหาจะเจอใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจออยู่ในโลกนี้มีหรือเปล่าใจอีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน Happy Anniversary สี่ปีกับผลงานเพลงนี้ครับ โย